ระยองข่าวน้อยหน่อย
ยอมรับตามตรงนะครับว่าข้อมูลของม้านิลมังกรระยอง FC ของเราสองคนน้อยเหลือเกิน
อืม
นะครับแต่เกมแรกเนี่ย
ครับ
พอจะได้เห็นอะไรบ้างเพิ่งเตะไปเกมเดียว
ครับ
นะครับเจอกับสมุทรปราการนั่นคือเกมนี้แหละที่เอาไฮไลท์มาโชว์กัน
ครับ
ก็ ไม่ได้น่าเขาเรียกว่าไม่ได้แบบ
เดี๋ยวเพื่อนๆที่เข้ามาฟังอ้าวเขาแข่งไป2นัดแล้วทำไมระยองแข่งไปนัดเดียว
ก็นัดเจอบุรีรัมย์เนี่ยพักมาติดโควิดเดี๋ยวต้องเลื่อน
อ่ะโอเค
ไปเตะวันที่10 ตุลา
ไม่ใช่10 ตุลาบีจี
ฮะ โอเค
10 ตุลาบุรีรัมย์เตะกับบีจี
ใช่แต่ว่าระยองยังไม่บอก
อาจจะไปเตะช่วงฟีฟ่าเดย์นู่น11 ถึง 16
ใช่
พฤศจิกา
อันนั้นบุรีรัมย์บีจีขออภัยด้วย
โอเคต่อครับ
นะครับ ก็เกมเนี้ยนัดแรกที่เจอกับสมุทรปราการเรามองว่าสมุทรปราการเหนือกว่าเยอะมาก
ครับ
แต่พอเล่นจริงๆแล้วลูกทีมของอาตูเมเดนเดสก็ มีเขาเรียกว่ามีวิธีการ
ครับ
ที่เหมาะกับทรัพยากรตัวเอง
อืม
รู้ตัวว่ามีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้น
ก็ใช้ได้นะ
ก็ได้อยู่นะไม่
อืม ไม่ได้ขี้เหร่
ได้ขี้เหร่
มันแสดงเห็นแล้วฟุตบอลเดี๋ยวนี้มันต้องสู้ที่ระบบ
ใช่
อืม
แล้วโค้ชคนนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะมีของเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลูกนี้ศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์ยิงแต่ว่าแฮนด์บอล
อืม อืมอืม
นะครับไม่ได้ข้อมูลของระยองเนี่ยตัวผู้เล่นต่างชาติน่าจะยังไม่พร้อมก็น่าจะยึดหลักๆตัวไทยต่อไป
อืม
นะครับวรุษสัพพโส พวกตัวอลงกรณ์จอนาทองแนวนั้นแหละน่าจะอยู่
อืม
ชุดเดิมนะครับเทพิทักษ์กุลจวงแนวนั้น
ก็คือ ด้วยรูปแบบวิธีการเล่นก็พอสู้ๆได้แหละแต่สุดท้ายแล้ว
คล้ายๆกันยง
มันก็ว่างที่สกอร์นะ
ใช่
สุดท้ายตัวจบสกอร์หรือความนิ่งในพื้นที่แดนสุดท้ายความเฉียบคมเนี่ย มันก็เป็นตัวตัดสินนะ
ครับ
ด้วยตัวผู้เล่นที่เป็นรองอยู่แล้วด้วยอะไรด้วยก็ต้องยอมรับในเรื่องของทรัพยากรและคุณภาพของทีมด้วย
ตอนนี้เหมือนว่าระยองรอต่างชาติ
รอต่างชาติไม่รู้จะมาเมื่อไหร่จะมาหรือเปล่าไม่รู้
ใช่มีดานิโลโลเปส
ระยองน้อยหน่อยนะเอามาทีมนี้เยอะหน่อยแล้วกันคู่ต่อสู้ของระยองแต่บ้านระยองใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวบ้านระยองนะครับ
โอ้โหสุดยอดทีมนี้
เดินทาง
เอามาในของก็ยัง
ขอแล้ว
โอเค
ขอน้องท็อปเรียบร้อยนะครับเอ่ยชื่อด้วยจะได้ไปลงกันถูก
อืม
นะครับก็สภาพทีมของสิงห์เชียงรายนะครับล่าสุดบุกชนะโคราช 4-0 พูลสวัสดิ์
อืม
เชื่อว่าความมั่นใจแล้วก็อะไรหลายๆอย่างน่าจะมาแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีภาพจ้าจ้าพร้อมนะไปดูหุ่นตัวเองว่าหุ่นเป็นยังไงตอนนี้
อืม อืม อืม
จ้าจ้าผมก็บอกว่าน่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้เพราะว่า
เบอร์50แล้วน่ะ ไม่เดี๋ยว รัศมีแขปลอมตัวหรือเปล่า
คล้ายๆกันเลยนะ
ทำไมอ้วนตับเลย
เนี่ยเดี๋ยวดูปีจ้า66ว่าจ้าจ้าใช่ไหม
50 6 6 6 6 6 6 เดี๋ยวดูนะฮะเขาดูจ้าจ้าก่อนเขาพูด
66อ่ะหันมา ดู อันนี้น่าจะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ไม่ใช่บอกว่า 50นั่นโอ้โหโอ้โหพุ้ยเลยเนี่ย
แรงนะ ดึงดังนี่ดึงดังเลยนะ
โอ้เยอะอีกเยอะ
อีกพักหนึ่งนะ
อีกเยอะ
เด้งเด้งเลยนะ
อีกเยอะ
ก็อาสภาพทีมอ่ะแน่นอนว่าจะต้องใช้บิโรซิมาแหละเป็นตัวหลักต่อไปนะครับ
ครับ ลงตัวอยู่แล้ว
ใช่ซึ่ง ตอนนี้มันไม่ต้องคิดถึงหน้าคู่แล้วเพราะจาจ้ายังไม่พร้อมนะครับ
นี่เขาก็เล่นหน้าคู่นะเขาเล่น 4-4-2คู่
ใช่ แต่เป็นอัครวิน
อัครวิน ซึ่งสภาพแบบนี้อัครวินดีกว่าจาจ้าแน่นอน
ใช่แต่ว่าเกมนี้ไม่รู้ว่าจะคือตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามาซามิทากิ
ต่อครับ
ความถนัดของเขาเนี่ยมันคือหน้าคู่หรือหน้าเดี่ยวเนี่ยเพราะมันเหมือนได้ทั้งสองอย่างเลยนะ
หน้าคู่มา4-4-2แล้ว
น่าจะมา 4-2 เพื่อเซตระบบไว้เผื่อจาจ้ากลับมา
คือแล้วมัน 4-2 ที่แบบไอ้เราวิเคราะห์ทีแรกไม่น่าจะดีขนาดนี้แต่พอมาดูเอ้ยทั้งปีกซ้ายปีกขวามิดฟิลด์
ใช่
อะไรนะ
พิธิวัฒน์
พิธิวัฒน์กับ
อียองแร
สองคนนี้เล่น box to box ดีจัง
ใช่
ดีจังปีกซ้ายขวาเอกนิตก็หุบเข้ามาช่วยเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้ดีจัง
โชติพัฒน์เด่นมาก
โชติพัฒน์ก็ดีจังเลยโชติพัฒน์โอ้บีบ
ใช่
compact ได้ดีมากเห็นลูกที่ assist ไขว้ให้กับ อีกคนยิงอ่ะลูกนั้นอ่ะ
ใช่เซนบอลนะ
มัน ไม่ได้เส้นเดียวดู position ดูสิ
ใช่
เขาเล่นปีกเขามาไขว้
ตรงกลาง
ส่งเต้นจากตรงกลางนั่นกำลังจะบอกว่ามันเป็น 4-4-2 ที่ compact ไม่ใช่ 4-4-2 ที่แบบ เฮ้ยมันมี rotation มันมี tactical flexibility อ่ะ
ครับ
มีการยืดหยุ่นของเกมที่ดีน่ากลัวน่าจับตาดูมากๆเลยเชียงรายชอบจริงๆ
ใช่นะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่ในสายตาผมเลย
คือไหลลื่นนะเชียงรายการที่เปลี่ยนตัวผู้เล่นน้อยเนี่ยมองอีกแง่นึงก็คือผู้เล่นชุดเดิมๆเล่นด้วยกันมาตลอด
โอ้ ใช่ใช่
นะครับการความสัมพันธ์ภายในทีมก็อาจจะ
อืม
ดีขึ้นแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอย่าลืมนะพวกเขาเป็นแชมป์เก่า
อืม
นะครับคืออย่างน้อยก็ประมาทไม่ได้แล้วก็เนี่ยเริ่มมาแล้ว
แล้วบิวโรซิมาเนี่ยถ้าได้ลองเนื้อ เข้าเลย
ใช่ ยิงบอลดี
คมจัดจัด
คือหุ่นอาจจะไม่สวยไม่เท่เท่าไหร่แต่ว่า
เฮ้ยแล้วคุณ โอเคเลยนะ
ใช่เพราะตรงชอบแนวนี้ริคาโดด้วย
คือไม่ คือจริงๆปีที่แล้วดูปีนี้ดูมันคล่องขึ้นยังไงไม่รู้อ่ะ
ผมว่าดูผอมลงด้วยบิวอ่ะ
ผอมลง
ผอมลงกว่าเดิม
ดีมากบิวดีมาก
ใช่
คือไม่อยากให้ยาจ้ากลับมาเลยอ่ะ
เราอยากถ้าอยากให้กลับมาเป็นวิลเลียมมากกว่า
มันคือไม่ใช่ไม่เรียกบอกไม่อยากให้ใครกลับมาอยากให้ในชุดนี้แหละแต่เดี๋ยวนะแฟนเชียงรายนะ
แต่ถ้าจาก้าฟิตอะยังไงก็ต้องลงไหมอ่ะ
ฟาชิกก็ฟิตก็สุดยอดอ่ะตายทีนี้คู่ต่อสู้ตาย
ใช่ ต้องรอดูมาซามิทากินะว่าจะจัดรูปแบบอย่างไรก็
4-4-2
4-4-2 ของเชียงรายนะครับถ้าจัดตัวเนี่ยแต่ว่านัดที่แล้วประตูเหมือนใช้สรานนท์อนุอินลงนะ
ทำไมอ่ะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอภิรักษ์วรวงศ์เจ็บหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับ แบ็คขวาเนี่ยน่าจะเป็น
จิตรพัฒน์ลีออ
ชินพัฒน์ลีออก ซ้ายเป็นสุริยาสิงห์มุ้ยคู่เซนเตอร์เป็นเรนเนอร์ แล้วก็สราวุธ
ใช่
อินแป้น
ใช่
นะครับ
11ตัวแรกก็ชัดเจนไม่ยาก
ตรงกลางก็พิธิวัฒน์กับศิวกรหรือไม่ก็อียองแร
เฮ้ยอียองแลครับ
ใช่ฝั่งซ้ายก็
เอกนิษฐ์
เอกนิษฐ์ปัญญาฝั่งขวาโชติพัฒน์พุ่มแก้วแล้วคู่หน้าบิวกับอัครวิน
โชติพัฒน์
4-2 แค่นี้ก็เซตเดิมหมดเลยดิ
จบ ที่เดิม
ใช่ไหม
ก็ คือเอาง่ายๆไปเยือนระยอง ในบ้านระยองเนี่ยก็ มันไม่ง่ายนะครับสำหรับการที่จะไปเอาชนะระยองได้ในบ้าน
ครับ
แต่ด้วยสภาพของทีมความพร้อมณตอนนี้ เชียงรายได้3แต้ม
คือต้องชนะถ้าไม่ชนะ
ถ้าไม่ชนะทีมระดับระยองนี่
เสมอก็แย่แล้ว
แย่
ใช่นะ
นะครับก็คือเราไม่ได้ว่าจะดูถูกระยองนะเอาตามเนื้อผ้า เชียงรายเหนือกว่า มากพอสมควร
เอาลึกๆอ่ะจริงๆแล้วอ่ะปีนี้ไทยลีกต้นจะเชียร์พวกตราดพวกระยองพวกทีมอะไรพวกนี้มันผมว่ามันน่าเชียร์อยู่นะ
ครับ ก็เอาง่ายๆคู่นี้ก็เชียงราย
เชียงรายน่าจะเก็บ3แต้มได้
เข้าวินอ่ะมา
ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000